You like a lonely man without me.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทางช่อง YouTube Man Audio และ and Sound นะครับ วันนี้นะครับผมก็ พาเพื่อนๆมาดูเทคนิค และวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power แบบสะอาดหมดจดทั้งระบบนะครับ ก็จะเป็น ถ่ายตามระยะ ของรถนะครับ แล้วก็ถ่ายตาม
Okay.
ความพอใจของเรานะครับ คิดว่า น้ำมันหมดอายุหมดสภาพแล้วก็ สมควรเปลี่ยนนะครับ สำหรับของผมก็สมควรเปลี่ยนนะครับ จะถ่ายแบบ สะอาดหมดจดก็คือเอาออกมาทั้ง ในกระปุกและในแหลกนะครับแหลก power นะครับ จะ มี ภาชนะ เป็นขวดนะครับ3ใบนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ว่าที่เรา ถ่ายออกมา3ขวดนี้จะเปรียบเทียบว่าแต่ละครั้ง ความข้นของความดำของน้ำมันจะประมาณไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆดูให้จบนะครับเป็นเทคนิคสำหรับคนรักรถนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปที่ผมจะมานำเสนอครับไปติดตามรับชมได้ครับ
A few moments later.
เดือนนะครับเราก็จะ ทำการดูดน้ำมันนะครับ <coughs> ในกระปุกเดิมออกก่อนนะครับ
ก็จะมีหัวปั๊มกดของแชมพูนะครับ ก็ถ่ายเอาน้ำมันเดิมออกให้หมดนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเดิมออกให้หมด ในออนิวนะครับก็จะแหย่ลงไปด้าน
สุดนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ก้นกระบอกอีกนะครับ แล้วก็จะทำการนะครับ แกะกระบอกขึ้นมานะครับ
ก็ดูสีของน้ำมันนะครับสภาพก็ดูไม่ได้นะครับก็สมควรเปลี่ยนตามระยะนะครับ
ต่อไปนะครับก็ใช้ประแจนะครับเบอร์10นะครับ จะมี ที่ถอดอยู่ 2.1 และ 2 นะครับ 2 ตัวนะครับ
ก็ถ่ายนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนรักรถก็ผมก็จะถ่ายคลิปแบบละเอียดละเอียดนะครับ ให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ หลักๆก็คือปั๊มน้ำมันเดิมออกจากกระบอกให้หมดนะครับ มันก็จะไม่หมดครับ มันจะเหลืออยู่ในกระบอกอยู่นะครับ แล้วก็ ไปดูครับจะมีวิธีเอาออกนะ เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทั้งในแหลกด้วยนะครับ ปกติเราเข้าศูนย์นะครับเขาก็จะเอาออกแค่อยู่ในกระบอกนะครับ ในกระบอกตัวนี้นะครับ ในแหลกก็จะอยู่เหมือนเดิม เวลาเราขับรถมาถึงบ้านนะครับ เปิดดูน้ำมันเพาเวอร์ก็จะดำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในระบบมันออกไม่หมดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคนะ ถ่ายยังไงให้มันหมดทั้งระบบนะครับ
Wow!
มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะคลายนะครับ ท่อยางนะครับ ท่อไอดีนะครับ เพื่อจะเอาสิ่งกีดขวางออกให้หมดก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะมีท่อส่งน้ำมันนะครับ ด้านบนนี้นี่ก็คือนะครับ น้ำมันไหลออกนะครับ นี่คือน้ำมันไหลออกนะครับ ส่วนท่อด้านล่างนะครับ ก็คือน้ำมันไหลเข้านะครับ
Okay.
ก็คือไหลกลับมา ที่ กระบอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือไหลออกนะไหลออกจากกระบอกนะครับ แล้วก็ผ่านแหลก ด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาที่กระบอกเหมือนเดิม ก็คือเส้นล่างคือเส้นเล็กนะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับ จะมีข้างบนจะเป็นเส้นใหญ่นะครับ ด้านล่างจะเป็นเส้นเล็ก ให้เราคลายเส้นเล็กนะครับ ไปทำการคลายกันเลยนะครับ
A few moments later.
มาดูวิธีการคลายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หาถุงหรือว่าภาชนะนะครับรอง ที่ก้นอ่างนะครับ เผื่อน้ำมันกระฉกนะครับ เผื่อน้ำมันหกนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปล่อยลงล่างเลยนะครับ
Okay.
แต่ผมซีเรียสนะครับ เพราะว่าจะ รักษาความสะอาดนิดนึง ถุงพลาสติกนะครับ และนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ ผมก็จะ <coughs> ปลดออกมาทั้งกระบอกเลยนะครับ เพื่อจะมาล้างภายนอกนะ
ก็ทำการปลดเลยนะก็มีครีมนะครับนี่เอากิ๊บปลดคลายกิ๊บแล้วก็เพื่อจะปลดสายนะครับ
สายใหญ่นะครับคือ สายออกนะครับ รูใหญ่นี่นะครับ คือรูออกนะครับ ส่วนรูด้านล่างก็คือรูเข้านะครับ ก่อนอื่นนะเราไปล้างกระบอกกันดีกว่านะครับ ทำความสะอาดรอบนอกกระบอกนะครับ ด้านในอย่าให้น้ำโดนนะครับ ผมก็จะทำการปิดรูก่อนครับ ก่อนที่จะนำไป ทำความสะอาดนะครับ ปิดทั้งสองรูนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ น้ำเข้าไปอยู่ในกระบอกนะครับ เราแค่ต้องการแค่จะล้างภายนอกนะ ไปเรามาเอาคราบตัวนี้ออกกันดีกว่านะ ท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เรา นะครับได้ทำความสะอาดนะกระบอกนะครับ กระป๋องเก็บหรือว่ากระบอกเก็บน้ำมันเพาเวอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมารัดนะครับ ปิดรูนะครับ น้ำมันขาเข้านะครับ ก็คือขาเข้ามาในกระบอกนะครับแต่ ขาออก ไม่ต้องอุดนะครับก็เสียบสายเข้ากับที่เดิมได้นะครับ ไปดูกันนะครับ รัดไว้เพื่อจะทำการไล่น้ำมันนะครับ น้ำมันในแหลกนะครับ นี่นะครับสายใหญ่นะครับสายด้านบนนะครับ ก็ กิบรัดนะครับรัดไว้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ ไว้ตรงนี้นะ ก็หาเชือกมาโยงหน่อย ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะ เอาสายด้านล่างนะครับหรือว่าสายเล็กนะครับสายขาเข้านะครับที่เป็นสายยางนะครับ ก็คือสายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเอา ภาชนะหรือว่าขวดพลาสติกนะครับ ไปลอง เอาไว้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับให้ปลายสายจุ่มเข้าไปในนะครับ ขวดนะครับเพื่อจะรองรับน้ำมันเก่านะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะประกอบ สาย ID นะครับเข้าไปนะครับเพื่อจะสตาร์ทรถนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเติมน้ำมัน power นะครับ กลับลงไปที่กระบอกนะครับ ระวังซีลที่ ฝาขวดน้ำมันด้วยนะครับ กลัวมันจะถ้ามันลงไปในระบบ จะงานเข้าจะยุ่งยากนะครับ ก็ทำการเติมลงไปนะครับ
Okay.
เติมให้เลยขีดแม็กเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะทำการไล่น้ำมันนะ แบบนี้นะครับ เราก็ไปสตาร์ทรถนะครับนับประมาณ3วิแล้วก็ดับนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ3รอบนะครับ ครับนะครับผมก็จะสตาร์ทรถนะครับนับ3วินะครับ บิดกุญแจนะครับ ก็สตาร์ท 1 2 3นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับจากน้ำมันอยู่บนนี้นะครับก็จะลดลงไปนะครับ แล้วก็จะมาดูที่ ภาชนะหรือว่าขวดน้ำที่เรารองน้ำมันไว้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับภาชนะนะครับ ที่ได้รองน้ำมันไว้ข้างด้านล่างนะครับผมจะ หยิบขึ้นมานะครับหรือว่าเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าน้ำมันมันจะ สภาพเป็นแบบไหนนะครับ ปึ้งนี่ครับนี่คือขวดที่1นะครับ สภาพน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะ ดำนะครับดำมากนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาขวดใหม่นะครับใส่เข้าไปที่ สายน้ำมันออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะครับ เติมน้ำมันเข้าไปที่กระบอก เติมน้ำมัน power เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไว้เยอะๆเลยนะครับเพื่อว่าเผื่อว่าน้ำมันมันลงเร็วมากนะครับเป็นวินะครับ ข้อสำคัญนะครับอย่าให้น้ำมันหมดจากกระบอกตัวนี้นะครับ ถ้านะครับ น้ำมันหมดจากกระบอกตัวนี้นะครับเราจะได้ไล่ลมใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นการยากสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power แบบหมดจดนะครับ แบบป้ายแดงนะครับพูดง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้เทคนิคนี้ จะถ่ายน้ำมัน power ได้หมดนะครับทั้งระบบนะครับทั้งในแหลกและในกระบอกและในระบบนะครับของเขาเลยนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับเพื่อนๆคอยดูว่า กี่รอบถึงจะใส จะเหมือนน้ำมันใหม่นะครับไปดูกันนะครับ จากนี้จะติดเครื่องจะให้ท่านผู้ชมดูว่าน้ำมันมันลงเร็วแค่ไหนนะครับนับ3วินะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะสะอาดหรือว่าสีใสนะครับ จะเป็นเหมือนน้ำมันใหม่นะครับ นี่ก็คือรอบที่2ของผมแล้วนะครับ มาดูรอบที่2นะ นะครับท่านผู้ชมน้ำมันก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะทำประมาณ3รอบนะ เดิมครับรอบที่3ก็ใส่ภาชนะใหม่ลงไปเหมือนเดิมถ้าใครที่ไม่ต้องการที่จะเปรียบเทียบสีน้ำมันนะครับก็หาภาชนะ ขวดใหญ่กว่านี้นะครับก็ไล่ทีเดียวจบเลย3รอบนะไม่ต้องเปลี่ยนขวดเหมือนผมนะ ถ้าใครไม่ต้องการเทียบสีน้ำมันนะครับแต่ผมต้องการเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆว่า น้ำมันที่อยู่ในระบบ ที่ออกไม่หมดมันเป็นสีแบบไหนนะครับ นี่เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วนะครับทำไมมันยังออกมาในขวดเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับก็เพราะเหตุนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมรอบที่3นะครับ รอบที่3แล้วนะครับถ้าใส่ผมก็อุ้ย บังเอิญว่าเชือกหลุดครับท่านผู้ชม นะครับรอบที่3นี้ถ้าใส่ผมก็จะเอาเลยนะครับ ก็ใส่เต็มๆไปเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุหน่อยนึงครับท่านผู้ชม นะครับ รอบที่3ไป นะครับรอบที่3ของเรา มาดูสีน้ำมันด้วยกันเลยครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ปึ๊บนี่ยังไงครับท่านผู้ชม ใหม่นะครับ ใหม่ทั้งระบบนะครับสะอาดหมดจดนะครับไม่มีน้ำมันเก่าเหลือค้างเลยนะครับ ถ้าเราไปศูนย์หรือว่าไปตาม ศูนย์บริการต่างๆถ้าเรา ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นะเขาก็เปลี่ยนแค่ในกระบอกให้เรานะครับก็คือเอาในกระบอกออกให้หมดแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปพอเรากลับเข้ามาถึงบ้านนะครับน้ำมันก็เป็นสีดำเหมือนเดิมเพราะว่าในแหลกในระบบมันออกไม่หมดนะครับ ไปต่อไปเป็นวิธีการประกอบ กระบอกกลับคืนที่เดิมแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ มาประกอบกันเลยนะครับ
การไล่น้ำมันก็เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็จะแกะนะครับตรงนี้ออกแล้วก็ใส่สายที่เรานำน้ำมันเข้ากลับคืนที่เดิมนะครับก่อนอื่นเราก็จะ คลาย
ท่อ ID ออกก่อนเพื่อจะ เอาสิ่งกีดขวางด้านหน้าทำงานของเราออกนะครับ <coughs> เพื่อจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับแชร์ไปนะครับกด ไลค์กด Subscribe แล้วแชร์ไปนะครับสำหรับ คนรักรถจริงๆนะครับ ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆประแจไม่กี่ชิ้นครับประแจเบอร์10แล้วก็ครีมเท่านั้นนะครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ จะเสียบสายเข้าไปเหมือนเดิม ก่อนอื่นเอาน้ำมันในกระบอกออกให้หมดก่อนกลัวมันจะเลอะนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เอาออกได้เลยนะครับ แต่ผมซีเรียสนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นน้ำมันใหม่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราซื้อมา2 ลิตรนะครับเราก็จะ ใช้ให้คุ้มค่านะครับ จังหวะน้ำมันหยดนะครับแล้วก็เสียบ สายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับสายเล็กครับสายที่เราเอาภาชนะหรือว่าขวด รองไว้เมื่อสักครู่นะครับ เห็นนะครับ แล้วก็ใช้ ครีมนะครับหนีบกิ๊บ เข้าไปที่ตำแหน่งเดิม เสร็จแล้วนะครับก็ทำความสะอาดหลังกระบอกนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ สายนี้นะที่เพิ่ง ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับก็คือสาย ไหลน้ำมันไหลกลับนะครับ ก็ดูกิฟนะครับว่ามันตำแหน่งเดิมหรือไม่นะครับ ทุกอย่างต้องตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวน้ำมัน power ถ้าหกก็ไม่เป็นไรนะครับเช็ดออกได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนเหมือนน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมัน power น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับใช้ด้วยกันได้นะครับเป็นน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับก็จะติดตั้งสาย ID เข้าไปเหมือนเดิมที่เดิม แล้วก็ยึดน็อตเข้ากับขากระบอกน้ำมัน power เข้าไป ที่จังหวะเดิมนะครับน็อต2ตัวนี้นะ โดยใช้ ประแจเบอร์10นะครับ แล้วเนี่ยเราก็ร้อยเข้าไปก่อน กันน็อตหล่นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับ สาระดีๆมีมาให้แบ่งปันนะครับเทคนิคง่ายๆ ทำเองที่บ้านไม่ต้องเข้าศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ยังไงก็ หมดไปเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ค่าน้ำมัน power ในค่าช่างนะครับ ใครพอมีกระตังครับก็เข้าไปเลยนะครับ สำหรับผมก็ พอทำได้ก็ทำเองที่บ้านนะครับ แล้วนะครับน้ำมันนะครับที่ผมได้ทำการถ่ายนะครับจะเปรียบเทียบให้ดูท้ายคลิปนะครับอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่าน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่ที่ออกมาหมดแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ ซึ่งใหม่จริงๆใหม่ทั้งระบบจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ใหม่แค่ในกระบอกนะ ถ้าใหม่แค่ในกระบอกก็ เวลาเราขับไปขับไปนะครับน้ำมันก็จะดำเหมือนเดิม เพราะว่าเติมใหม่แค่ในกระบอกในแหลกไม่ออกนะครับ ในแหลกมันจะออกตอนที่ เครื่องยนต์ทำงานแล้วก็ปั๊ม power ทำงานนะครับ มันก็จะผัดน้ำมันเก่าออกมา ก็จะปนกับน้ำมันใหม่ก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ แต่สูตรนี้นะครับ สะอาดจริงๆครับสะอาดทั้งยวงเลย สะอาดทั้งไส้ทั้งพุงนะครับ ล้างท้องล้างไส้เหมือน อะไรศรีธนญชัยเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมัน power แบบศรีธนญชัยนะครับ ก็จะเติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ ให้ถึงระดับแม็กนะครับ มันจะมีแม็กกับมินนะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีขีดแม็กกับขีดมินนะครับ แม็ก ขีดมินอยู่ด้านล่างนี้ก็ขีดก็คือขีดแม็กนะครับ ก็มาเติมไปเลยนะครับให้มันถึงขีดแม็กนะ น้ำมัน2 ลิตรเหลือเฟือครับ นี่นะครับเกินนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเผื่อในระบบยังมีอากาศเผื่อนะครับ เผื่อเขาไล่ระบบก็จะเลยขึ้นมานิดนึงนะครับ เผื่อในระบบมีอากาศนะจริงๆแล้วไม่มีอากาศหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยน้ำมันให้หมดตอนที่เราไล่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปสตาร์ทรถแล้วก็วอร์มพวงมาลัยนะครับ ครับท่านผู้ชมผมก็จะไปสตาร์ทรถนะครับและวอร์มพวงมาลัยให้ดูนะครับว่า จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำมันเขาก็จะอยู่ตรงขีดแม็กพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปวอร์มพวงมาลัยนะครับ ครับไปวอร์มพวงมาลัยกัน ฝั่งขวา5รอบฝั่งซ้าย5รอบนะครับผมเรียกฝั่งขวาก่อน
Okay.
1 2 1 1รอบแล้วนะ
2 2 3 3 4 5 4อีกรอบนึงนะครับ 5
อีกรอบหนึ่งฝั่งซ้าย5แล้วก็ โยกมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำมันของเขาก็จะลดลงไปจากขีดแม็กนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ หลังจากที่เรา วอร์มพวงมาลัยนะครับ จากนั้นเราก็เติมเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับให้ขีดแม็กนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถึงแม็กแล้วก็พอนะครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ไปดูเปรียบเทียบน้ำมันนะครับว่าน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ
A few moments later.
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ นี่ก็คือน้ำมันที่ผมได้เปรียบเทียบนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในขั้นตอนการนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นะครับให้หมดจดทั้งระบบทั้งแหลกทั้งในกระบอกนะครับทั้งในระบบปั๊มนะครับ นี่ก็คือน้ำมันที่เอาออกมาจากในกระบอกนะครับที่ยังไม่ได้ นะครับน้ำมันเก่านะครับที่เอาออกมาจากในกระบอกนะครับ ต่อมานะครับก็น้ำมันที่ผ่านแหลกออกมาแล้วโดยใช้น้ำมันใหม่ผลักออกมานะครับ ก็จะเป็นรอบที่2รอบแรกนะครับนี่ก็คือรอบแรก ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำมันออกจากกระบอกนะครับ นี่ก็คือน้ำมันรอบแรกนะน้ำมันรอบ2นะครับ รอบ2ก็เริ่มสีต่างขึ้นมานะครับ ส่วนรอบ3นะครับก็ ส่วนรอบที่3ส่วนรอบที่3นะครับก็จะเป็นน้ำมันใหม่เลยนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็เทคนิควิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ของ All New D-Max นะครับ ในรถทุกรุ่นนะครับที่มีน้ำมัน power นะครับ ถ้าเปลี่ยนถ่ายแบบนี้จะสะอาดจริงๆสะอาดหมดจดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ